แง่เฮ้ยเงียบ
เอ้ยมันตัวอะไรเนี่ย ไปไป
ว้าย
โอ้โหเต็มเต็ม
เอ๊ะ
แม่ถ่ายอะไรของแม่เลยครับ
ไป
ยังไม่แต่งเลยแม่เลยครับ
ไป โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยโอ้ยจะทำไม่อยู่ ตอนนี้แมวเราสู้ฟัดใหญ่ฟัดยักษ์ ฟัดใหญ่กับฟัดยังไม่สู้สู้กันระหว่างแมวขาวแมวดำตอนนี้ไฟดำเริ่มเอาไม่ดูแล้วครับตอนนี้ไฟดำเริ่มเอาไม่ดูแล้วครับไฟดำจะเอาไม่ไหวแล้ว
เนี่ย
ไฟดำยัง
ทองดำก็ตายห่ะ
กลับไปกิน ไม่คนคนคน เฮ้ยครับไป นี่คือห้องส้วมแมว บ้านแมวฉบับใหม่ ไปดิก็คือทางน้ำอย่า ครั้งนี้ทำได้มาสีดำเริ่มจะเอาไว้แล้วครับสีขาวเริ่มโลกแล้วก็กัดอีกรอบ ตอนนี้สีดำจะแพ้หรือจะชนะ เดี๋ยวไปจับมันจีกันหน่อยได้ไหม
เออเออเออจริงว่ะ
เราไม่จะได้จะทำการกินเลยเท่าไหร่
ใช่ไอ้ทองขาวมันงงอ่ะ
เรียบ
ดูหางมันดิ <laughs> หางมันแหว่งงงแหว่งงง
อุ้ย
อุ้ยตอนนี้
อย่าตอนนี้แมวเราสู้กับมันเลยอยากงับงับ มันกัดยังไงเย้ เจ๋ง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 
<laughs>
นี่วันตอนนี้พี่สีขาวเริ่มจบดีอีกแล้วครับ
นาจ้ะนาจ้ะจิมบะ
สีดำไปจบตีอีกแล้วอย่า
จิมบะ
ตอนนี้ปลาสีดำเข้าไปกล่องครับตอนนี้สีดำอยู่อีกกล่องครับ
นา
สีขาวตรงนี้ตอนนี้สีดำพยายามบอกไว้อีกเลย สีดำตรงนี้ครับ เฮ้
<laughs> กระโดด
สีดำขาวขาวนี่คือสายสีขาวกับของไอ้หนูว่าหายไปจากทองดำสีดำหายไปเลย โอ้ย
แอบถ่ายอะไรของแม่น่ะ